ตั้งแต่ผมทำระบบ Login Register มาเนี่ย ผมว่าผมใช้ XAMPP กับ PHP เนี่ยง่ายที่สุดแล้วครับผมนะ ซึ่งอันนี้ก็คือเว็บไซต์ Login Register ที่ผมใช้เป็นธีมสีส้มให้เข้ากับธีมของตัว XAMPP นะครับผมนะ โอเค โค้ดผมก็ภาษาที่ผมใช้ก็จะเป็นภาษา PHP นะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัว CSS ไปด้วยนะ เพื่อจะให้เว็บเนี่ยมันสวยนะครับผมนะ แล้วผมจะให้มันเป็นธีมสีส้มตรงนี้นะครับนะ ซึ่งเวลาเราจะรันเว็บเนี่ย เราจะต้องทำการเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์จำลองก็คือตัว XAMPP ตรงนี้นะครับนะ ถ้าเราไม่ได้เก็บข้อมูลหลังบ้านเนี่ย เราก็เปิดแค่ตัว Apache อย่างเดียวก็ได้ครับ หรือถ้ามีการเก็บข้อมูลหลังบ้านด้วย ก็ต้องเปิดเป็น MySQL ตรงนี้นะครับผมนะ ข้อมูลที่เก็บเนี่ยของผมก็จะเก็บไปในตัวของphpmyadmin ครับผมนะ ซึ่งตอนเนี้ยมีแค่ 3 user นะครับผมนะ ซึ่งถ้าเราอยากจะเพิ่มอีก user หนึ่งเราก็ใส่ในหน้าสมัครสมาชิกไป สมมติผมอยากจะตั้งเป็นชื่ออะไรดีอ่ะ ผมจะตั้งเป็น123 ชื่อผมคือ 123 รหัสผมเอาเป็นA 3 ตัวก็ได้อ่ะ A 3 ตัวปุ๊บ แล้วก็มันจะมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ใส่ไปชื่อ 123 นะครับ สมมุติว่ารหัสผมใส่มั่วล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เขียนว่ารหัสไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ชื่อเราก็ใส่ถูกต้อง สมมุติว่าผมใส่รหัสถูกต้องล่ะ A 3 ตัว enter ไป นี่ มันจะทำการเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดตรงนี้แล้วครับนะ ซึ่งหน้าแดชบอร์ดตรงนี้ก็คือตรงนี้ welcome นะครับผมนะ ซึ่งมันจะไปอ้างอิงถึงโค้ดตรงนี้นะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ กด refresh หนึ่งทีนะครับ จะสังเกตว่าจะมีข้อมูลเพิ่มมาหนึ่งอันละ อันที่ 4 นะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับระบบ Login Register ที่ผมเก็บข้อมูลไว้หลังบ้านไปที่ phpMyAdmin ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ใช้เป็นตัว XAMPP ในการเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ ใครที่ชอบโปรเจกต์นี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye.